คันนี้ต้องบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจเลยครับ สำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ มองภายนอกอาจจะดูเดิมๆเลยครับล้อเดิมความสูงเดิม แต่มาดูด้านล่างกันครับ ด้านหน้านะครับเป็นสปริงออสซี่นะครับจับกับโช้ค DTS ตัว sub tank ปรับได้ครับ เห็นไหมบอกแล้วไม่ธรรมดา ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นโช้คตัว DTS เช่นกันเป็นตัว Piggyback Sub Tank ครับจับกับสปริงโดบินสันและก็ Z-Link จาก S.T.B Power นะครับเป็นแบบ ball joint สีดำแบบเชื่อม เมื่อออกมาโหอย่างสวย บอกแล้วนะครับ อย่าดูคนที่ภายนอกใช้กับคำนี้ได้เลยครับ ด้านล่างก็ถือว่าค่อนข้างสุดอยู่นะครับ โช้คก็สุด สปริงก็สุด มามี Z-Link อีกอย่างสุดเลยครับ คันนี้นะครับเน้นการใช้งานจริงๆ ไม่อยากเน้นความสวยงามเท่าไหร่ แต่ข้างล่างจริงๆก็สวยนะ เอาเข้าจริงที่ก้มไปมองนี่คือไม่ธรรมดานะครับ เน้นการเดินทางครับ ดูจากล้อจากยางก็คือเป็นการใช้งานทั่วไป ความสูงก็ความสูงเดิม ดูภายนอกเหมือนรถเดิมๆ คันนี้เป็นตัวสีพิเศษด้วยนะครับ เป็นตัวสีออกคล้ายๆ ม่วงมุกครับ ออกเฉพาะช่วงตัวหน้าแชมป์เท่านั้น หลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกสีนี้อีกเลยครับ ดูภายนอกแล้วดูดี รอบคันก็ดูดี ใครอยากให้ช่วงล่างดี พร้อมจะทำอย่างอื่นเกี่ยวกับช่วงล่างทักมาได้ครับ ทาง S.T.B Power จัดการให้